mười tám mười tám mười tám mười sao? Thôi tám mười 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 对、嗯、啊、嗯。嗯 ไปทางไรแล้วบานนี้ผ้าปูนกระตก่กตั้งแต่เศร้าจนหดาบสองบาบสามตอนนี้กัยัางบ่หยุดบ่เศร้าอยู่เนาะดีแต่ว่าอ่าช่วงเที่ยงทั้งพรน้องเปียวแกปูนมาให้ทาง่อน้องไม้นำเนินการเราเห็ดก,กําลังเราเห็ดอะไรเทพื้นดีแต่ว่าท่านก่อนเนาะ หลังจากเอาปูนล,ลงมอบแห้เจ้าแล้วผล,ลต,ตกลงมาพี่น้องไอ้ชั้นเนี่ยเม่นโอ้ยตอนเปียกตอนที่ว่าฮามากแก่มากนะเพราะเฮงสียากลำบากอีกเนาะเออเอาสง่งไปสายบ่ลไรอะไรมันเนี่พี่น้องวนเวียนอยู่แถวนี้เนาะเพราะว่าเขาก็จะติดตามเบื้องทางสำหรับทางเทพพื้นบ้านน้องไม้น้องคายนี่ยพี่น้องเนาะอ่าจากทางผู้ใหญ่จะบุญมอบไม้มอบงานให้เนาะกับทางเมอาดงอยู่ประเทศอ่าไต้หวันเนาะพี่น้องเนาะเออพอดีว่า ซื้อกับเข้าเป็นหลังเนาะซื้อรับสิน้นอ่ากับขนมเอามาแจกให้ทั้งน,อน, won, นอ้องๆเพคนก่อนเนาะอ่าเพื่อนล่างรถให้พี่น้องเลยก็ได้ว่าซื้อมาให้เขาไปแบ่งกันกินอืมได้เลพี่น้องสิลง,ง,งได้อีกบ่นีิเนาะเป็นยังไงด้พี่น้องเขาอยู่ทางอื่นทางไกลโตคือกันอยู่บอ่ออันนี้อยู่ทางเมืองเซปโปนพี่น้องเนาะนอยู่เขตบ้านดงตกแค่โตกว่า นั่ง่ในรถพี่น้อยหนาวหยูเจาะคออยู่เจ็บคอกับเจ็บห้องในพ่ออย่างเขาบอกเนี่พี่น้องเนาะโอ้สัตว์ทรมานอ่ากินเข่ากับอื่นกินกับน้ําตาแต่ว่ากินเส้นก็มีแต้องตักขึ้นกับไหลลงเลยนะพี่น้องบุก้าเขี้ยวมันเจ็บมันอื่นมันเจ็บแห้งเนาะแต่ว่ากินยาท่านยาได้พี่น้อย มัน <S an> เป็นโรคประจําตัวพี่น้องเนาะคอนซีเวอร์กับทั้งพ่อทั้งเปย์นี่โรคหอนในนี่เป็นแต่ไรมาตั้งแต่น้อยจนเถ่าเลยอ่าจนเฮียวเลยจนขี้ไรเลยคอนซีเวอร์กันาะย่างอ่ามากักเกาะมักติดจะอยู่โรคภัยไข้เจ็บนี่น่อตามรักนี่อายุไลายนี่ก็น่าจะออกไปได้พี่น้องย่างชุมเขามาเนาะเฮ้ยปะเนาะอะไรพี่นอ้องยนะกราบแต่แท้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเกา่าคือเดิมเนาะกับอ่าพ่อน้องเปียวเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้ก็ถือว,ว่าเป็นมื้อวนันศุกร์เนาะสําหรับทางลูกสาวเนาะหรือว่าทางอ่านักเรียนทางน้องๆเขาก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายในมื้ออื่นก็ายเป็นว่าหยุดแล้วอสองมือ้อเนาะเสาร์อาทิตย์อ่านอกจากนั้นเขาเจ้าเฮียนพิเศษไปหน่อยเนาะอ่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เฮียแม่ไปส่งเฮียนรถล้มพินองเจ็บลายเติบเราก็เนาะทั้งแม่ทั้งลูก มือนี้ก็ได้ยินว่าตอนที่แรกก็ว่าชิบลอ,อกไปเฮียนว่าเมื่อวานนี้ยุดแล้วมือหนึ่งทางเมน้องเปลวเพราะว่าฝนตกแห้งไปบ่ไรพี่น้องทางบ้านเฮาเครื่องหูก,กันท่าไหรนอกก็ได้มือนี้ฝนก็โตกอีกแต่ว่าลูกอยากไปพอด,ดีว่าทางเมน้องอนุนเพิ่นกะให้ติดรถไปนำ้ำเนาะทางรถบา้ถบานแสนบ้านเฮาพี่น้องไป,ไปส่งเพราะอยู่ห้องเฮียนเดียวกันก็ได้ได้ไปมือหนี้พี่น้องเนาะ อ่าอาแดดพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทั้งลูกแล้วก็ทั้งพี่น้องนักเรียนเขาเนาะอยู่ในช่วงกำลังตั้งมุกตั้งใจอยากทำอย่างเรียนแต่ว่าภาพพลอากาศนี่ยังบอเป็นใจปันใดเนาะรอให้ออกขรรษา,าหรือว่าเดือนชีวิตเดือนที่สองหูหลมหนาวขัน้นพี่น้องอจังสีการทำการเฮียนก็นกน e an, กจะกลับมาปกติเนาะช่วงนี้ก็ภาพพลตกะนี่อยากลำบากทั้งผู้ปกครองเนี่ยจังน้อยเนาะเอาจะไหนก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะสู้ๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ยบอกกล้าลงไปแล้วพี่น้องไอ้ดุมพวกเอามันแต่กินนี่ยังงูขึ้นมาเลยเออขานี่ใช่เกือบใช้กคกในตอนท่อเองไปกินนี่เกือบระจกรถแตกน้อเขาเอาซื้อกะเขราแล้วกับขนมมาให้ทางน้องๆก่อนจะว่าเมื่อไม่เล้วบ่จักเนาะโอ้ยงี้นี่ไว้แฮะนี่โอ้โหเอาอ่ะเขาห่มก่อนฝนตกฝนตก อ้สายจุดนี่เหรอนี่เนาะโอ้นี่แล้วพี่น้อยเนาะอ่าหนึ่งมานี่ตามเบิ้งนี่ช่วงสีปูนเบิ้งนี่เนาะอ่าปูนสีลายนี่จ็น้อยโอ้เป็นยังไงฮะเลยเลยเลยโอ้เนาะเต็มหน้าเต็มตาเลยนี่ปูนก็พและนี่ ơ, th ouais, đi mi nó, bài đi đó ơ ơ ơ, à. Nói mình mình oh, khác này, đi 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 ngọt ơ, nyên miệng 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 ใช้อันน้องไม้น้องไทยยังบ่ทันนี่มาบอม่อเมื่อรเมื่อยูใ่ก่อนไม้เอ้ยน้องททยดิจ่ยอ,อยู่ห้องบ่เอ,บเอเอ,อโอ้เนาะเท่เดียวพี่หนอยไเอมาไปซื้อกลับเขาใน,ใน,นี่นเองเดี๋ยมากลับมา ไปดีเหรอหน่เนาะเดินเดินเดิเอาไรเด็กคันว่ามันหมาดจังหน่อยจังมาตกแตกอีกเนาะวายแล้วผักเฮ่อวยอยู่นี่เออเอามาพี่ก่อนก็ได้ละมาวากับเข่าก่อนแซนทางน้านนองกันที่พนล่างรถอยู่แซนนะแม่นบ่อนะเออพนลงมาเบิดน่นะมาว่าลงมาพี่แจกขนมก่อนแจกขนมรางวัลก่อนพนล่างรถให้พี่น้องเย ก็บม่ได้บอกเราแต่ว่าท้างนอกเพื่นอยากซอยก็ได้ซื้อขนมมาฝากาอันนี้กรับเข่าเด้อเวลาเลิกเรียกแลรพาก,กันกินเด้อกินเลิกจังเมื่อเอาลูกเอาไว้เอาไปให้แม่เจ้าไว้เด้อโอ้เออโต้ขนมราคาแพงช่ไหมผู้เชียงขอชิมน้ำในเด้อ <c oughs> <c oughs> เอาจับสูงมาเลย <c oughs> เอามีตะกก้ออยู่นี่เอาไปเชื่องขอก้อนหนึ่งอ่ะอาเจกทางนอหนอเพราะรถลุกเอ้ามาทางนี้นี่มางไ,งไ,มได้แรงรถมาน้ำบ่น,บน,น,น,นี่เอ้าเออทางน้องยุนเอาให้รถเอาไปให้ช่างเขาหน่เด้อเอาไปให้ช่างเขาหนึ่ลุกสองก้อนคนละก้อนไต่กัเจ้าเอาไว้แล้วก็บหายแม่เจ้านำเด้อ เขาดีเลยเขาดีเลยอ่าน <bed S 1> <early. S 2> ั car, ่นแหละบัแจกบัดให้แท้ทงน้องๆบัดจุคลองบัเราอาบัเชื่อมบักินก็ได้เอาไปให้ทั้งกันเพิ่นก็ได้เออบอดเราเอาไปให้ทั้งชาเพิ่นก็ได้เป็นกินนะพอมีแห้งเฮาบ่ได้เอ็ดเหมือนบัปานใดได้เพิ่นหน่อยไปยดกบัดีกินได้อย่าลืมเด้อขยะเด้อทิ่มเด้อดีเด้อทุกอย่างเด้ออย่าท่ากันนั่นเด้อไปปักบัดเพินเทิร์นบัดหนี่ ประมาณจกเส้นไ่ประมาณจกเส้นกี่ว่าบมุมหนาเลยบ่หาเส้นฮะสามเส้นมเอตก็อะไรฮ็ดไปตามปูนตามให้เนาะอะไรจ้ะ

วานเต็มลายตามทยล้วเลยที่ล้อนี่เนาะดูกับป้ากับฝนได้แล้วนี่กันเนาะโอเคแล้ แต่ว่าเวลาปาดนี่ง่ายยุ่มบ่อยเพได้บ่ได้ฝืดบ่ได้อย่างบ่เวลากวดบ่ได้อย่างบ่ได้อันมันบ่ได้ฝืดบ่บ่ได้ไม่ไดไปแบบนั่นคือคล้ายๆว่าเขาเขานน้ามัหลยใส่น้ำหลายเนาะด้วยถ้าเขากระเทาะใบกะเขาเป็นปูนเป็นปูนแต่มันง่ายกว่าเราใส่น้ำลายเนาะเนาะคือเขาเทพื้ชเขาเน้นเอาน้ำร้ายให้ร้ายที่สุด น้ามโน่หนิว้อย,อยเรียบร้อยหน,น,น,นักแล้วก็กวัดนี่ก็บก่บบบอยากไปไแข่งโอ้งามบ่างามบ่างามบ่แบบนี่น <c oughs> ปัดกวดก็งา่ายแบบนี้ลองเล่นนี่แล้วแวบบนี่สบายเล่นเนาะอ,อืมอเล่นแล้วแบบนี่ mãi dạy nó đây, đại nó đây lắm mãi mãi làm đây mãi rồi, mãi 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 กูเป็นลงทางเราลงป้าเราบอก้วไปหาเงก่อนจะหานไม่จะหาไม่ว่สามเส้นสี่เส้น ใช่แล้วนี่เป็นของเองเนาะแล้วนี่จะปวดรากเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่ากองหน้านี่กจะเทแล้วอ้าวทีในเด้เอา้าวสายยางมากบานนี่ตถ้ามึงมากอ่ะปูนมันอยากลายในจะน้อยเนาะ พรมันก็เลยเวลาเขาปวดเขาอย่างมันก็เนียนมั่วลาซาลาย,ยมันก็ยากอีกนิดนึงเออแต่ยางมากเจอ,อวพวงมันแล้วมือนี่เคยกำมือมุนมันและ ระวังแดดเันเด็กน้อยแด้วมาดินบบเนี้ยมันแข็งกับขาก้อนประมาณแล้วประมาณช่งมื้อสองมื้อเต็มที่คืออากาศมันแบบนี้นี่เป็ดไก่กาไลอ็อกมาฝากห้อยไว้เป็มมูมมาไก่เปิดเทเลไลายรถออกจะมันล้นปุขวดมันจะง่าย เนาะหน้ามึงขังอยู่นี่เลยนี่เนาะพี่แหลบเมื่อเห็นคุดคลองไปพุ่นเอาคุดลงไปุูนคุดไปพุปพ่พนมันไปตามเรนไปเลย นังล่ะเพื่อนแล้วบานนี่ของนำ้ำแก้ไขไปก้อนเนาะคนข้างหน้าด็็จังเห็ดดีๆอันนี้แก้ไขไปก้อน

กันบางนี้เนาะสุดท้ายเนาะตองสุดท้ายอันว่าผลบัตกนี่ยันยังแล้วแต่ชเช่าเพิ่นได้นไ่นี่มันผลตกระทางรถมาช่วงเที่ยงกับใบม่วงแหลกโอ้ตกใช่นี่เลยเมนเรือักฉันผักตลอดนู่บัเฮ็ดพวกนี้อ่ะบัสามารถพักได้แต่พักนี่นมันแข็งเลยไม่จะบุกเงียยเลยพวกนี้เท่พ์ผืนจุ้ย ừ, mình khen thầm đấy mục khen này. Cuối tuần thắp mục thắp này thắp mục thắp อ่แต่มาไว้จักหน่อยเพิ่นก็ได้เนาะอืมมันอิ่มลงอีกจักน่อยก่อนมันจักหน่อยยังปวดสิเข้าซึมปวดตีเขาเลยให้มันซึมอน่ะปวดง่ายอดกินขนมก่อนก็ได้เด้อเห็นว่านัน่มีแฮอเนาะก็ยตกอยู่แหนี่ตกอยูโดเนาจนค่พ่นน่ะเบิ่งนี่เนาะักแล้วนี่มีสมองเออเอา ดูเลยบาท่ยผู้นึงตีผู้นึงกวดเนาะเอาละเอาหน้ามาคุกขอน้ำโอ้โหเดี๋ยวมันเดี่ยวฮกเนาะหันเช่ไว้สักแล้วดูดูไชอดูดูดูด มีน้ามเนาะเอาโอนี่มาตักหน้ามันใจเรืมีมุมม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 ่นที่เรเนาอสองคัญแต่กันบนห้องวาน There mm. mm. đó bạn này Ồ, khẩu khẩu ngay rồi nó ใส่หน้าออกมาเวมันเก็เข่ากันง่ายบานน่ะกันบามันบอลนั่นกัแห่ก็กตักมาใส,เใส,าออาใส่เพิ่มอีกก็ได้รถหน่อ,นอ,อยตักใส่มากหนึ่งหมกโคนตักจะล่อยููมาใส่เพิ่มอีกแทนที่ใส่แทนแอตัวยัอยู เริ่มห่วยแล้วคนใครเนีน่ยเนอะเอาเฮ้ไม่ใช่อีหกหักโอ้ย,ยมาบ้าใช่เพื่อเรด่อยรถมาเทียใช่นี่เฮหมแหนดูถูกกองว่ะเอาคุดมาใช่เบิ่อเรื่ยรถจะจังขยี้ขยี้บบคุดเลยลลลลอืม ออได้แล้วนี่ก็พี่น้องงามด้แล้วนี่ก็เงี้เนาะอันนี้ลายจะดู่ไปบนรถไปบนรถเออสิร่ออมอะเป็น อ้กำลองเนาะถ้าเจ้านี่ได้ลูกน้อกันจะคน้นสะยอ้ฮะคนฮะคนคห้กหคนพูเพราะเียงหักเลนเนาะันี่สามคนเนาะเอาเจ้าก่อนเป็นน้อ <laughs> งนนเอาก่อนอันว่าลูกคนก๊กน่ะทั้งนันน้นองน้องทิดน้นอ,นองทิแล้วเนาะ เจ้าอยู่น้ำมันมถเท่าบ่เท่าเสีย้วนบน้ำน้ำเมญ่าบ่เออยง่อู่อยู่เฮือนตัางเนาะไลาบกังดป่ะอ่าแล้วกวดะรดมาเห็เบิรรดนะกวดไปมองเสาคุ

มีกระบวยเนะาะดักน้ำมาหนนี้เนาะเอาตัวนี้ช็อตับเป็น,นโยฮึดอ้อาวไปละหาบานนีินปวดไปเจพผูดังนา กลางนี่เหยื่อตั้มเลยนี่ลคน,นตกนี่เต๊กหมดเลยน้ำเข่าพ่อเพื่อนเจ้าเข่าก<อ>ินเข่ามันตั้มเนยลยมีนทรักเนาะน้ำทรักเข้าไปให้เพื่อนพานีา่ใช้แต่พาเก้าเนาะแต่อย่าเขาเลยเลยมือเอาแต่ Ờ, nó làm nó tắt thêm hết, luôn nó hết bạn nó đã bạn อ๋อขณะน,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 นั่นแล้วในกระจังพากันกินเขานา่นนเออากินน้ำหนึ่งระบ๊อบเข่าไงเข่าหนึ่งระบ๊อบเออนณะนั้นเข่ากินน้ำก่อนเนาะนะขณะเห็นเพิ่มเคลียร์ไอ้กองเนี่ยแล้วพี่น้องจะจ้างขึ้นเข่ามาเบิ่งอีกเนาะเดี๋ยวให้ทางครอบครัวเพิ่มขอมุกข,ขอบใจทงางปุญญาเจ้าบุญเนาะทางเมอารมณ์พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบรคต้องกันอกีกรอบนึงเนาะรอบนี้ลนะนะพีละนองไปก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าเดพี่น้องเด้อยนอนอยู่ดีมีแหงลำบุญเบิดสุขุสุคนเนาะปาผนกันยะังบ่หยุดโบเซาอ่ามังตกลงมาเรื่อยๆอยู่เนาะอ๋อยบายเดพี่น้องเด้อ